สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ประมาณเก้าเดือน อันนี้เพิ่งปลูกไป เพิ่งปลูกไปได้ ประมาณเดือนหนึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รอดแล้งไหมนะแต่ยอดมันแตกออกมาแล้ว ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะ โอเครอดอยู่ นี่คือต้น ผมจำชื่อไม่ได้ครับต้นนี้ อะไรวะจำชื่อไม่ได้เนี่ย เอ้ยจำชื่อไม่ได้เนี่ยต้นนี้ปลูกไปเก้าเดือน ดูความแตกต่างว่าเก้าเดือนโตเท่านี้ นะครับเก้าเดือนส่วนอันนี้จำได้อยู่ อันนี้คือต้นมะฮอกกานี ปลูกไปเก้าเดือนเหมือนกันนะครับนี่เก้าเดือนแล้วโตขนาดนี้ มาดู แต่ ที่มัน ที่โตไวที่สุดก็คือเนี่ย กระถินเพทา
ใบสวยด้วย
ต้นใหญ่ไวมากอันนี้เก้าเดือนนะครับปลูกเก้าเดือน ถ้าใครจะปลูกทำแบบเอาเนื้อเอาเอาอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยกระถินเพทาเนี่ย โตไวมากพยุงเหมือนกัน พยุงก็ปลูกไว้เก้าเดือนเหมือนกันตัวเท่านี้แล้วต้นเท่านี้แล้วครับ มาดู ดูความแตกต่าง แต่เราต้องมาแต่งกิ่งมันหน่อยพยุงเดี๋ยวต้องมาแต่งแต่งกิ่งมันนะครับนะ นี่ดูเลย ขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วน ยางนาก็ มันแรงสู้แรงไม่ไหวนะ เลี่ยงเลี่ยงไปอันนี้ก็รอดอยู่ อันนี้ก็ปลูกไว้ก็รอดอยู่นี่รอดแล้วรอดแล้วเดี๋ยวต้องเอามาปลูกเพิ่ม เดี๋ยววันนี้ต้องเอามาปลูกเพิ่มอีกประมาณสัก สามสิบสี่สิบต้นนะครับผม ก็ต้นรอดก็รอดนะครับนี่ นี่รอดอยู่ นี่รอดอันนี้ก็เลี่ยงแล้ว ผมจะปลูกให้เป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ไป อันนี้เพิ่งปลูกได้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งครับผมเอามาเอามาปลูกแซมกัน ให้มันขึ้น แต่ผมมาปลูกตอนตอนเดือนเมษานะครับนี่ตอนเดือนเมษาเอามาปลูก แต่ต้นมันยังแต่ถามว่ารอดไหมรอดนะครับผมเพราะว่าเริ่มแตกใบแล้ว มาดูอีกที นี่คือ ปลูกเหมือนกันเก้าเดือนเหมือนกัน ไอ้นี่ก็เก้าเดือนแต่ว่าด้วยด้วยสภาพดินนะ ด้วยสภาพดินมันแข็งแกร่งอะ แต่มันก็สู้ชีวิตเหมือนกัน
อันนี้กำลังงามแล้ว
เออมันก็สู้ชีวิตเหมือนกันครับผมมา นี่ดู มะฮอกกานีนะครับอันนี้มะฮอกกานีเหมือนกัน พยุง เก้าเดือนเหมือนกัน ดูสภาพความแตกต่างระหว่างเก้าเดือนเนาะ กับตรงนู้นตรงนู้นมันชื้นตรงนี้มันน่าจะดินดินมันแข็ง ทำให้ รากเดินไม่ดีนะครับอันนี้ก็เก้าเดือน พยุงก็เก้าเดือนเก้าเดือนหมดเลย ได้สภาพแค่นี้นะครับผม มะฮอกกานีนี่ ดู เก้าเดือน แต่ แต่ที่น่า อันนี้ก็คือเนี่ย ต้นเนี้ย สองต้นแล้วนะ มันเป็นต้นที่โตไวมาก เป็นต้นที่สุดยอดจริงๆสู้แบบ สุดยอด นี่เก้าเดือน นะครับเก้าเดือน ดูสภาพเดี๋ยวต้องต้องมาแต่งกิ่งหน่อยสักพักเดี๋ยวต้องมาแต่งกิ่งให้มัน
ตัดหญ้าถอนหญ้าด้วย
ให้มันสูงขึ้นสูงนะครับ นะ ก็ นี่ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันต้นอะไร เนี่ย
เหมือนไม้ประดับนะ
ไม่ไม่มันเป็นไอ้ต้นอะไรสักอย่าง ไอ้เนี่ยต้องไปต้องไปเดี๋ยวต้องไปทำ
ไม่ได้ปลูกประดับเหรอ
ไม่ได้ปลูกประดับ
ไม้ยืนต้นเหรอ
ไม้ยืนต้น เนื้อมันดีมาก เนื้อมันดีนะเนี่ย
แต่ต้นมันสวยนะ ใบมันสวยนะ
เออนี่ เนี่ย รอดอยู่เก้าเดือนที่เก้าสภาพเก้าเดือนนะเป็นได้แค่เนี้ย ดูสภาพด้วยกัน
ฝนตกมามันกำลังงาม
อ่า รอดรอดอยู่เพราะเก้าตั้งแต่เก้าเดือนมันรอดตั้งแต่เมษามาได้แสดงว่ามันสุดยอดไง มีนาเมษาคือไม่โดนน้ำเลย มันสุดยอดบอกเลยว่ามันสุดยอดเนี่ยดู เก้าเดือน ดูนะครับเก้าเดือนโตไวมากไม้นี้เป็นน่าเป็นไม้ที่น่าปลูก ทนแล้งสุดๆโตไวสู้ชีวิตสุดๆนี่คือต้นนี้เลยนี่ นะ ก็น่าจะหมดแล้วนี่ เก้าเดือน เก้าเดือนก็ต้นกระหลองกอง นี่ นี่เป็นต้นที่สู้ชีวิตจริงๆทนแล้ง ทนแล้งสุดๆนะ
ไม้เป็นไง เนื้อไม้
เนื้อไม้แข็ง
เอาไว้ทำอะไร
เอาไปทำบ้าน
เหรอ
เราทำบ้านได้ ต้นต้นสูงลำตรงนะครับต้นใหญ่ ทำบ้านนะครับ ซึ่งน่าปลูกอีกต้นหนึ่งคือแต่ที่ปลูกยางนาเพราะอะไร เราอยากได้กินเห็ดเผื่อมันมีเห็ด เชื้อเห็ดอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวผมจะมาปลูกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแถวๆนี้ อ่ะนะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง ต้นมะม่วงละ ต้นมะม่วงอันนี้ก็สู้ชีวิตเหมือนกัน นะจะรอดอันนี้เอามาปลูกช่วงเดือนเมษา
นึกว่าจะไม่รอดนะต้นเนี้ย
หน้า เออทีแรกก็นึกว่าจะไม่รอดใบเริ่ม เหี่ยวลงนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นยางนานะครับต้นยางนา ก็ปลูกเหมือนกันก็เก้าเดือนเหมือนกันแต่มันโตช้านะโตช้า นะครับ ก็โอเคครับผมก็จบพาพาเที่ยวชม สวนต้นไม้นะครับไม้ไม้เบญจพรรณนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ